สวัสดีครับพ่อพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับเนาะ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลาย สิมาร้องเพลงสู่ฟังนะครับ เพลงกลับคำสาหล่าของไมค์ ภิรมย์พร มอบเป็นพิเศษให้สำหรับพ่อกับแม่นะครับเนาะ เนื่องในวันแม่สิฮอดมื้ออื่น ลูกเต้าก็บ่มีหยังหลายนะครับ มีแต่แค่นี้ล่ะ เสียงเพลงสิมอบให้ แล้วก็เสียงจิ้งหรีดที่ฮ้องให้ ที่ฮ้องสู่ฟังอยู่นะครับ แล้วก็มอบเป็นพิเศษสำหรับพี่น้องบ้านเฮาที่ไปเฮ็ดงานรับจ้างอยู่เมืองกรุง บ่ว่าสิไปเรียนหนังสือสู้ชีวิต แล้วบ่ได้มีโอกาสได้กลับมาเนาะ อาจสิติดงานบ่ได้กลับมาไหว้พ่อไหว้แม่วันแม่นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้นะครับ สู้ต่อไปนะครับ ก็มื้อนี้เอามาฟังเพลงกันกลับคำสาหล่านะครับ มอบเป็นกำลังแรงใจให้ทุกคนนะครับ
คำสั้นๆ ที่ความยาวมันบ่ถึงนาที อาจทำลายหลายล้านนาที สิ่งดีๆ ที่เฮาร่วมก่อ ใจเย็นไว้สา เว้าหยังออกมา ฮู้โตบ่น้อ เรื่องมื้อนี้อ้ายสิบ่คิดต่อ แค่อยากขอให้เห็นแก่ฮักเฮา เก็บเอาไว้ก่อน คำว่าลาก่อน เสื่องไว้สาก่อนคนดีของอ้าย แต่กี้แต่ก่อนฮักกันส่ำใด อยากให้ลองตรองดูจักครา เก็บเอาไว้ก่อน คำว่าลาก่อน เสื่องไว้สาก่อน อย่าด่วนอย่าฟ้าว บ่ต้องปากัน ฮักกันคือเก่า ให้เป็นคือเก่า อ้ายขอให้เจ้ากลับคำสาหล่า คำสั้นๆ ที่ความหมายมันรุนแรงเกินไป มันสะเทือนฮอดหัวใจอ้าย หยุดเอาไว้เซาเว้าเด้อล่า อยู่กันมาดนต้องมีสักหนที่มีปัญหา ผิดใจกันก็เรื่องธรรมดา อย่าถือสาให้มันเป็นเรื่องราว เก็บเอาไว้ก่อน คำว่าลาก่อน เสื่องไว้สาก่อนคนดีของอ้าย แต่กี้แต่ก่อนฮักกันส่ำใด อยากให้ลองตรองดูจักคราว เก็บเอาไว้ก่อน คำว่าลาก่อน เสื่องไว้สาก่อน อย่าด่วนอย่าฟ้าว บ่ต้องปากัน ฮักกันคือเก่า ให้เป็นคือเก่า อ้ายขอให้เจ้ากลับคำสาหล่า
ขอบคุณครับ